สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ครูอาร์ตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องใบความรู้ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ หน้าที่ สิบสาม ค่ะทุกคนนักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบสาม นะคะในเอกสารประกอบการเรียนค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้มันจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขค่ะ อันนี้มันจะยากขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขเข้ามาอ่ะดังนั้นเรามาดูค่ะ ในบางครั้งนะคะ เราต้องการนับจำนวนวิธีที่เป็นไปได้บางส่วน จากจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งสามารถหาจำนวนวิธีที่เป็นไปได้ดังกล่าว โดยการเขียนแผนภาพต้นไม้ให้เป็นไปตามเงื่อนไข หรือใช้กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับคำนวณตามเงื่อนไขได้ ก็คือกฎเกณฑ์ที่เป็นการอะไรคะ การคูณหรือว่าการอะไร การบวกเนาะ การคูณคือการทำงานหลาย ๆ ขั้นตอนใช่ไหมคะ ส่วนการบวกคือการทำงานที่แบ่งเป็นกรณีกรณีที่มันจบไปแล้วแล้วก็จับมาบอกกัน ลองดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญและลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกันค่ะ คิดภาพตามนะ จงหาจำนวนวิธีที่เหรียญที่จะขึ้นก้อยและลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่นักเรียนคะข้อนี้ มันมีเหรียญกับลูกเต๋าเราต้องโยนพร้อมกัน เพราะฉะนั้นต้องการทำงานสองขั้นตอนแน่นอนค่ะ ก็คือโยนเหรียญหนึ่งเหรียญนักเรียนรู้อยู่แล้วเงินหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะขึ้นอยู่สองหน้าคือก้อยกับหัวใช่ไหมคะอ่ะแล้วลูกพ่อลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยแต้มมันที่หงายมันก็มีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นนักเรียนลองดูมันบอกว่า โยนเหรียญแล้วขึ้นก้อย ก้อยมันก็มีแค่อันเดียว มันก็ต้องมีกี่วิธีคะ ก็ต้องมีหนึ่งวิธีเท่านั้นใช่ไหมอ่ะต่อไปขั้นตอนที่สองคือโยนลูกเต๋า ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ แต้มคี่มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง สาม ห้า มีหนึ่ง สาม ห้าก็ต้องมีกี่วิธี สามวิธี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นการทำงานสองขั้นตอน ต้องโยนเหรียญเสร็จต้องโยนลูกเต๋าต่อ ถึงจะจบเราต้องจับหนึ่งกับสามนี้มาคูณกัน นักเรียนต้องได้สามวิธีค่ะข้อนี้ ชึบอ่าหรือนักเรียนจะใช้แผนภาพต้นไม้ก็ได้นะคะ แผนภาพต้นไม้เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเนาะ ก็คือโยนเหรียญเนี่ยมันขึ้นหัวใช่ไหม ขึ้นหัวแล้วก็เอ้ย ขึ้นหัวให้เป็น H เนาะ ขึ้นก้อยให้เป็น T แต่เขาสนใจที่ก้อยแล้วก็เขียนเป็น T ต่อไปโยงไปค่ะ ลูกเต๋า ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ก็มีอยู่หนึ่ง สาม ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ก้อยคู่กับเลขหนึ่งค่ะ ได้หนึ่งวิธีแล้วเนาะ ก้อยคู่กับเลขสาม ก้อยคู่กับแต้มห้า มันก็จะมีอยู่สามวิธีเหมือนกัน นี่ โอเคนะคะ อันนี้ข้อนี้ตอบสามวิธีเนาะ ต่อไปข้อที่สอง บริษัทแห่งหนึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่สองตำแหน่งค่ะ เขาต้องการแค่สองตำแหน่งนะ แต่มีผู้สัมภาษณ์อยู่ห้าคน คือนายก ข ค ง จ ค่ะ ผู้จัดการพิจารณาแล้วเห็นเหมาะสมกับตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย มีอยู่สามคนคือกอไก่คอควายงองู และก็เหมาะสมกับตำแหน่งที่สองมีสี่คนค่ะ คือคอควายงองูจอจาน เอ้ย คอควายขอไข่งองูจอจาน จงหาจำนวนวิธีที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการบรรจุเข้าทำงานในสองตำแหน่งนี้ นักเรียนคะข้อนี้ครูจะต้องฟิกที่ตำแหน่งที่หนึ่งก่อน ตำแหน่งที่หนึ่งมันบอกว่ามีคนที่เหมาะสมอยู่แค่สามคนใช่ไหม ดังนั้นครูจะต้องแบ่งเป็นกรณีค่ะ กรณีอยู่สามกรณีแน่นอน ก็คือกรณีที่หนึ่งคือตำแหน่งแรกให้กอไก่ค่ะ กอไก่บรรจุที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ก็จะได้อีกกี่วิธีคะ หนึ่งวิธีใช่ไหม ต่อไปต้องใช้กฎการคูณแน่นอนค่ะ เพราะต้องเลือกตำแหน่งที่หนึ่งเสร็จต้องไปเลือกตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเนี้ยมันเลือกมันบอกว่าตำแหน่งที่สองเนี้ยมีให้เลือกสี่คนคือขอไข่คอควายงูจอจาน ก็ใส่ไปเลยสี่วิธีค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่วิธี เราก็เลยตอบเลยสี่วิธีกรณีแรกนะคะ จบไปละ ต่อไปกรณีที่สองก็คือครูเลือกคอควายตำแหน่งแรก คอควายตำแหน่งแรกก็มีแค่หนึ่งวิธี คูณกับตำแหน่งที่สองทำไมเหลือสามอ่ะ ก็เพราะว่าตำแหน่งที่สองอ่ะมันเหมาะสมขอไข่คอควายงองูจอจานใช่ไหม แต่ไอคอควายอ่ะมันเผอิญไปอยู่ตำแหน่งแรกละ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สองคอควายจะมาอยู่ได้ไหม ไม่ได้สิ ก็จะเหลือแค่ขอไข่งองูแล้วก็จอจานก็มีสามวิธี หนึ่งคูณสามก็ได้สามวิธีค่ะข้อนี้ กรณีที่สามก็เหมือนกันค่ะ ให้งองูบรรจุที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองก็ต้องเหลือสามวิธีเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งคูณกับสามค่ะ ก็จะได้สามวิธี อันนี้เป็นการทำงานที่แบ่งกรณี กรณี กรณีแบบนี้ สร้างเสร็จจบ จบ จบอย่างนี้ปุ๊บ เราต้องเอาทั้งสามกรณีนี้มาบวกกัน ก็จะได้ทั้งหมดสิบวิธีค่ะ สี่บวกสามบวกสามเท่ากับสิบ อ่า หรือเราจะมาวาดแผนภาพต้นไม้ก็ได้ นักเรียนก็ไปเลยค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งกอไก่ คอควายงองู โยงไปค่ะ เนาะ โยงไปอย่างนี้ มันก็จะจับคู่ออกมาค่ะ ได้ทั้งหมดอยู่สิบคู่ ก็เลยตอบสิบวิธีนะคะ อ่า โอเค อ่า นักเรียนเปิดไปหน้าที่ อ๋อ อันนี้มันเป็น โอ้ นักเรียนคะ ในชีตของครูมีตัวอย่างเยอะแยะมากมาย มีลักษณะโจทย์ให้นักเรียนศึกษามากมายหลายวิธีเลย นักเรียนลองไปศึกษาเองนะคะ ตั้งแต่หน้านี้ถึงหน้าสิบเจ็ดเลยค่ะ มีตัวอย่างให้เนาะ ดูเงื่อนไขดีๆ แล้วให้นักเรียนลองทำหน้าสิบแปดนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ มีอยู่ทั้งหมด ห้าข้อใหญ่ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นักเรียนลองทำเสร็จแล้วก็ส่งไปใน ลิงก์ของครูเลยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ